เราก็เพิ่งรู้ว่าที่สุพรรณบุรีเขามีล่องเรือไปทานอาหารบนเรือไปด้วยนะ และยังเป็นเมนูที่ถูกรังสรรค์มาจากเชฟพึกเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วย เขาใช้วัตถุดิบจากชุมชนตำบลบ้านแหลม
จังหวัดสุพรรณบุรี
และยังฝึกสอนให้คนในชุมชนทำอาหาร เพื่อเป็นเชฟท้องถิ่นอีกด้วย
และวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยมาจากชุมชนตำบลบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรีหมดเลย
อย่างเมนูน้ำเนี้ยชื่อว่าทำนองคิมหัน เป็นชาที่มีส่วนผสมของข้าวเปลือกกขสี่สามจะมีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นเลยนะ ส่วนเมนูเนี้ยก็คือปลาม้าอัสดง
นะ
ซึ่งบอกเลยว่าปลาม้าเนี่ยเป็นอะไรที่หากินได้เฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้น เขาเอาปลาม้ามาทอดให้กรอบเสิร์ฟพร้อมซอสแกงฉู่ฉี่บอกเลยว่ากินคู่กับดอกสโหน่และน้ำอาจาดคือดีมากล่องเรือพี่ไกด์ท้องถิ่นเขาก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
ระหว่างล่อง
ส่วนอันเนี้ยจะเป็นกุ้งย่างสนธยา จะเป็น feel เหมือนกินแกงส้มแห้งเลยนะ บอกเลยว่าเข้ากันครบรสมาก ระหว่างทางล่องเรือพอเจอวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารพี่เขาก็จะชี้ให้ดูด้วยนะ ส่วนเมนูเนี้ยเป็นยำสุพรรณมัจฉาและปลาที่เขาเอามาทำเนี่ยคือปลาสลิดนะ กินคู่กับน้ำสลัดอันนี้บอกเลยอร่อยมาก แล้วของที่อยู่ในจานก็คือกินได้ทุกอย่างเลยนะ แล้วพี่ไกด์เขาก็ไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวนะ มีท่าทางประกอบด้วย อันเนี้ยเป็นเมคาลอยล่อง เป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณเลย เป็นขนมสาลี่กินคู่กับกระฉีกอันนี้ กระฉีกเนี่ยทำมาจากมะพร้าวอ่อนนะ บอกเลยว่ากินคู่กันแล้วหอมมาก ส่วนอันเนี้ยเป็นชมสัตตบุตร บอกเลยกินคู่กันกับไข่เค็มอันเนี้ยแล้วอร่อยมาก ได้ feel แบบคัสตาร์ดไข่เค็มเลย ทางธนาคารกรุงไทยเขาร่วมพัฒนาเศรษฐกิจและอยากสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
อยากชวนทุกคนมาเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรี
นอกจากเป็นการได้มาเที่ยวแล้วก็ยังมาลิ้มรสอาหารท้องถิ่นอีกด้วย แต่บอกเลยว่าคอที่เห็นเมื่อกี้แบงค์เทามีทอนนะ อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะ